ในภาพนี้เป็นตู้ควบคุมไฟฟ้าในระบบสามเฟสสี่สาย หรือที่เรียกกันว่าตู้โหลดเซ็นเตอร์นั่นเอง การไล่วงจรก็จะแยกเป็นฝั่งคี่กับฝั่งคู่นะครับ สำหรับช่างมือใหม่ที่ ยังไม่รู้ ถ้าดูคลิปนี้แล้วก็จะได้เป็นประโยชน์ ส่วนใครที่มีความรู้อยู่แล้วก็ ผ่านได้เลยครับ การไล่วงจร ฝั่งซ้ายก็จะเป็นเลขคี่ ฝั่งขวาก็จะเป็นเลขคู่หรือวงจรคู่นั่นเอง ไล่จากบนลงล่างก็จะเป็นวงจรที่หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด สิบสาม ไล่ลงไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นวงจรคู่ วงจรที่สอง สี่ หก แปด สิบ ไล่ลงไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ ส่วนตำแหน่งของเฟสเนี่ยก็จะไล่จากบนลงล่างเหมือนกันครับ วงจรที่หนึ่ง เฟสหนึ่ง วงจรที่สาม เฟสสอง วงจรที่ห้า เฟสสาม ก็จะไล่ไปแบบนี้ครับ แล้วก็จะวนมาเป็นเฟสหนึ่ง เฟสสอง เฟสสามใหม่ ฝั่งขวาที่เป็นวงจรคู่ก็เช่นเดียวกันครับ วงจรที่สอง เฟสหนึ่ง วงจรที่สี่ เฟสสอง วงจรที่หก เฟสสาม แล้วก็จะวนกลับมาเป็น เฟสหนึ่งใหม่ก็คือวงจรที่แปด ก็จะวนมาเป็นเฟสหนึ่ง เฟสสอง เฟสสาม แล้วก็เฟสหนึ่ง เฟสสอง เฟสสาม วนไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าไล่จากซ้ายไปขวา หนึ่งกับสองจะเป็นเฟสหนึ่งเหมือนกัน สามกับสี่จะเป็นเฟสสองเหมือนกัน ห้ากับหกจะเป็นเฟสสามเหมือนกัน แล้วก็จะวนมาเป็นเฟสหนึ่งใหม่ครับ ถ้าเรารู้ตำแหน่งแล้วเราก็จะ off เบรกเกอร์ได้ถูกตำแหน่ง อย่างเช่น เป็นลูกน้องเขาหรือว่าเป็นผู้ช่วยช่างเนี่ย ถ้าหัวหน้าช่างบอกว่าให้ไป off เบรกเกอร์ วงจรที่เจ็ดหน่อยสิ ถ้าเราไม่รู้ว่าเบรกเกอร์ย่อยที่อยู่ในตู้โหลดเซ็นเตอร์เนี่ยไล่ยังไงเนี่ยมันก็จะงง มันก็จะ off เบรกเกอร์ผิดตำแหน่งผิดตัวได้ ก็อาจจะส่งผลทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าในวงจรอื่นที่ไม่ต้องการ off เบรกเกอร์เนี่ยมันดับได้ เดี๋ยวมันจะมีปัญหากับหน้าที่การงานของเราได้ เป็นช่างไฟฟ้ามือใหม่ก็ต้องศึกษาเรียนรู้ด้วยนะครับว่าการไล่วงจรของตู้โหลดเซ็นเตอร์เนี่ยไล่ยังไง เวลาเราจ้ำไฟไปใช้เราจะได้รู้ด้วยว่าตำแหน่งไหนเป็นของเฟสไหน เราจะได้จ้ำไฟไปใช้ถูกเฟส หรือการ balance เฟสก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราไม่รู้ว่าเฟสไหนอยู่ตำแหน่งไหนเนี่ย มันก็จะ balance เฟส ผิดได้